สวัสดีเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆนะครับข้ามฝั่งมาทาง จากฝั่งพระนครมาฝั่งธนบุรีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โป๊ะที่ตรงท่าเรือของวัดอรุณนะครับแล้วเราก็จะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งพระนครซึ่งเรามองเห็น เด่นๆตะงานอยู่นั้นก็คือหลังคาของวัดพระแก้วนะครับก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เรามองเห็นแต่ก่อนตรงนี้เรือจะเยอะมากนะครับและที่เรามองเห็นสูงๆหลังคาอยู่ก็คืออุโบสถของวัดโพนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับปกติเรือตรงนี้จะเยอะมากวิ่งกันขวักไขว่นะทั้งเรือข้ามฟากทั้งเรือโดยสารทั้งเรือด่วนเรือไฟฟ้ามีเยอะเลยนะครับแต่ก่อนนะแต่ช่วงนี้ดูเรือก็จะน้อยลงนักท่องเที่ยวบางตาลงนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจและน่าท่องเที่ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับฝั่งขวามือที่เรามองเห็นน่ะตึกแปดสูงๆอยู่เด่นตะงานอยู่ก็คือตึกไอคอนสยามอ่านี่คือตึกไอคอนสยามห้างไอคอนสยามครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นฝั่งมาฝั่งนี้นะนี่คือฝั่งธนบุรีก็จะมีเห็นนักท่องเที่ยวประจำอยู่อ่าเดินเต็มกันอยู่นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่แต่เมื่อเทียบกับแต่ก่อนนี้น้อยกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเพราะแต่ก่อนนี้โซนตรงนี้นักท่องเที่ยวข้ามไปข้ามมาฝั่งตรงนี้เยอะมากเลยนะครับแต่ก่อนนี้เดินกันขวักไขว่แทบจะชนกันเราเดินนี่เบียดกันออกมาเลยคือว่าแน่นมากเดี๋ยวพาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู ยักษ์วัดแจ้งนี่คือยักษ์วัดแจ้งที่มองเห็นหนึ่ง ตนใหญ่มากนะครับองค์ใหญ่องค์ใหญ่จริงๆนะครับสูงใหญ่มากเลย จะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของ วัดแจ้ง ยักษ์วัดแจ้งเห็นไหมครับจะมีชื่อนะฮะมีหน้าเขียวหน้าขาวมีอยู่หลายตนอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูตรงพระปรางของวัดอรุณ วัดอรุณราชวรวิหารนี่นะฮะ ดูนะครับ นี่มีสวนหย่อมนี่สวยงามเห็นไหมครับฝั่งซ้ายมือที่ผมซูมเข้าไปนี้จะมองเห็นเลยนะครับถ้าเรามาจากฝั่งพระนครข้ามโป๊ะมาก็จะมองเห็น พระปรางของวัดอรุณอยู่ ตรงนี้สวยงามมากนะครับแล้วก็มีต้นมงต้นไม้ร่มรื่น วัดอรุณก็คือเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับของฝั่งธนเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อแล้วก็โด่งดังสำหรับนักท่องเที่ยวคือถ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วไม่ได้มาถึงวัดอรุณก็ถือว่าน่าน่าเสียดายวัดอรุณนี้เป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกนะครับแล้วก็เป็นวัดประจำของ พระบาทสมเด็จพระเลิศล่านภาลัย วัดอรุณราชวรวิหารตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพไม่เพียงแต่จะเป็นสถานที่จัดงานทางพุทธศาสนาแต่ยังเต็มไปด้วย ประวัติอันยาวนานนะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามโดดเด่นและยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทย วัดอรุณมีจุดเด่นที่พระปราง ที่สุที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับและก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต่างพากันมาเยี่ยมชมและถ่ายรูป ด้วยความสูง แปดสิบเอ็ด เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร อีกทั้งยังประดับประดาไปด้วยเครื่องถ้วย ชามจากประเทศจีนกระเบื้องเคลือบสีและเปลือกหอย เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็นำมาประกอบ ประดับกันเป็นลายดอกไม้และใบไม้ ล้อเล่นกับแสงไฟเวลาแสงไฟกระทบนี้สวยงามมาก รอบพระปรางยังมีพระปรางเล็กๆอีก จำนวนสี่พระปรางนะฮะ เป็นตัวแทนของสี่ทวีปและยังเป็น อีกหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของธาตุทั้งสี่นั้นก็คือดินน้ำลมไฟ รวมไปถึงรูปปั้น กินนรกินนารีและก็มาร วานรยกกระบี่พระพายทรงม้าและก็ครุฑยุคหน้าและเทพพนมนะครับนี่นักท่องเที่ยวที่มาเดินเนี่ยต้องเดิน ถ่ายรูปคือในวัดอรุณเขาจะมีช่างภาพนะครับช่างภาพถ่ายรูปให้เลยนะครับจะมีเห็นไหมครับจะมี และเอกลักษณ์หนึ่งของวัดอรุณก็คือการใส่ชุดไทยมาเดินเที่ยวนะครับคือผู้หญิงต้องใส่สบายผู้ชายก็ใส่ชุดโจงกระเบนชุดไทยว่างั้นเถอะเห็นไหมครับนักท่องเที่ยวมาต้องแต่งชุดอย่างนี้นะครับเขาจะมีร้านให้เราไปเช่า เช่า แล้วก็มาแต่งตัวมาถ่ายรูป คู่กับพระปรางเห็นไหมครับ ดูพระปรางนี้โดดเด่นแล้วก็เวลากลางคืนนี้ เขาจะมีเปิดไฟพระปรางนี้เวลาโดนไฟนี้จะสวยงามมากแล้วครับสำหรับใครที่ไม่เคยมาเที่ยวตรงวัดอรุณก็ลองมาดูนะครับเป็นพระปรางที่โดดเด่นและก็สวยงามมาก สูงใหญ่นะครับพระปรางตรงวัดอรุณ แต่ตรงสูงๆนะเขาไม่ให้ขึ้นไปแล้วแต่บันไดขึ้นไปค่อนข้างสูงมากนะครับใครที่ไม่เคยขึ้นไปจะรู้เลยว่าโอ้บันไดเขาสูงมากจริงๆและนี่ครับก็คือร้านค้าที่อยู่รอบๆของวัดอรุณก็คือจะเป็นร้านเช่าเสื้อ ชุดไทยอย่างนี้จะเต็มไปเลยนะครับมีโอกาสก็แวะมาสำหรับวัดอรุณครับ